สวัสดีครับ ผมชื่อพี่tiwครับวันนี้ผมอยู่ในเกม super sus นะครับ วันนี้ผม จะมาเล่นฮันนี่บีนะครับ รอสักครู่ ฮันนี่บีฮันนี่มี เนี่ยผมเจอแล้วฮันนี่บีการ์ด3ใบ ไปเล่นกันเลย ฮันนี่บี โอ้ยปิดไมค์ดิ เอา มาฮันนี่ฮันนี่
Been waiting for a long time?
ฮันนี่บีเห็นไหมเอาแล้วเอาเรื่อง มาผมจะมาเล่นแบบน่ารักคอยดู ฮันนี่อ่ะน่ารัก น่ารักก่อนเพื่อนเลยแบ็คไม่กล้าเรา เกาะใครดีเฮ้ยเกาะขาว ขาว ขาวน่าเกาะกว่า ว่าขาวเป็นโจ๊กวะ ทำภารกิจอยู่นะ ไฟแก้นานจังเฮ้ย โอ้ไม่ใกล้ หยุดเวลา ย้อน เขาเป็นผู้รอดเหรอเห็นไม่โหวตศพใครเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ เราจะกินหมูปิ้งอยู่น้ำตาลวิ่งมาปาดเราทำไง
มีแบ็คแจ็ค
ตรงนี้สีนึงอะลงมาจากห้อง สีน้ำตาลเปล่าวะไม่รู้ว่าไอ้น้ำเงินไม่ได้มาทางนั้นนะใครมาทางเนี่ย ทางมอเตอร์มาทางห้องคนขับอะไอ้ศพโซ่อะมันตายตรงนั้นอะ สี
เอาใครโยนไม้ให้ผมแล้วอ่ะเมื่อกี้ ไม่รู้นะว่าข่าวเป็นบทบาทอะไรเห็นสีชมพูอ่ะนอนเจาะกองกับรากมะม่วงอยู่ตรงนั้นเลยอ่ะ ไม่รู้ทำไมข่าวถึงเดินผ่านศพอ่ะหรือว่ารอหมอกันแน่โอ้มีหมอ โอเคดูบทแล้วมีหมอ
สีน้ำตาลเป็นฮันนี่
ไม่เสียน้ำตาลเป็นแฝงหรือเปล่า
ต่อสีส้มอยู่ สีเหลืองมาปาดแล้วสีน้ำตาลก็ตก
โอ้ยน้ำตาลไปเลย
โหวตสีเหลืองไปสีน้ำตาลเป็นฮันนี่ครับ
น้ำตาลไม่ใช่ฮันนี่กูฮันนี่ เอาน้ำตาลไปน้ำตาลไม่ใช่ฮันนี่
ตอนนี้น้ำตาลก่อไฟหรือยังคะ
เอาน้ำตาลไปผมไม่ใช่
อันนี้มันปาดได้เหรอ
น้ำตาลไปน้ำตาลไม่ใช่ฮันนี่เด้อ
ไม่เกินได้เหรออันนี้มันปาดอะไรไม่ได้เหรอมันใช่เหรออันนี้มันปาดได้ไง
ปัญหาทั้งคู่อ่ะเจอปัญหา
เออนั่นแหละฮันนี่มันจะปาดได้ไงเอาน้ำตาลไปเลย ปลอมบทหรือเปล่า แหมน้ำเงินไอ้ขาว ไอ้ขาวเป็นตัวอะไรวะไอ้ผู้รอดหรือเปล่า ตัวอะไรวะผู้รอดหรือเปล่าหรือว่าเกาะแฝงวะ ขาวน่าจะผู้อยู่รอดแหละดูทรงแล้ว เนี่ยทำทรงลับๆล่อๆดู
งั้นขาวไปปกป้องฮันนี่นะไปอยู่ฮันนี่คู่ไป เหี้ย ปกป้องฮันนี่นะไอ้ขาวไอ้ขาว
เอาฮันนี่มันต่อกูอ่ะ ตอนนี้ฮันนี่มันต่อ
เออฮันนี่เกาะ เออเราอยู่ขาวแหละ วันนี้แหละ เอาอันนี้ออกไปเลยอะไร อุตส่าห์ โอ้โหอุตส่าห์ช่วยลูกเรือ
สาวคนนี้
ฟังนะสีขาวเราเป็นฮันนี่บีเราก่อไอ้ขาวจำไม่ได้เหรอ
มึงปกป้องน้ำตาลอ่ะไม่รู้อ่ะมึงก็อยู่กับมันไปไอ้เหี้ยอยู่ฮันนี่
ไอ้น้ำตาลน่ะมันเป็นแฝงเราอ่ะฮันนี่เราก่อไอ้ขาวอยู่ไอ้ขาวก็เห็นแล้ว
แดง
อย่าเดานะอย่าเดา เออแบ็คมันเดาไม่ได้นี่หว่าลืม เอามันออกทำไม มันตัวกลางอ่ะ หรือว่าตัวแฝงวะ ไม่ใช่แฝงเอามันออกทำไมอ่ะ รอครูดาวก่อน โอเคเกาะสีเหลือง มีนินจาหรือเปล่า ปาดไปยัง มี อ่ะขาวขาวเขา เห็น
ก็เห็นเหตุการณ์ค่ะ
หัวน้ำเงินไปเลยหัวน้ำเงินไปเลย ฆ่าเพื่อนเรา
ของใครตายอ่ะ
<laughs> ไอ้น้ำเงินมันเป็นไอ้เนี่ยมันเป็นนักฆ่ากาลเวลาแล้วมันปาด <laughs> มันปาดสีเขียวแล้วเราเห็นเท้าไอ้น้ำเงินน่ะยืนอยู่ใกล้สีเขียวแล้วจากนั้นมีย้อนน้ำเงินน่ะเดินถอยหลังเฉย <laughs> น้ำเงินเดินถอยหลังเฉย
เหี้ยแม่งอย่างเงี้ยไอ้สัตว์แม่งย้อนไปเลยมองไม่ทันน่าจะน้ำเงินหรอมั้ง
<laughs> เอาน้ำเงินไปเลยน้ำเงินเดินถอยหลังเมื่อกี้ย้อนก็ย้อน
น่าจะนะ
<laughs> เอาน้ำเงินไปเลยนะฆ่าการเวลา
ไปเลยมองไม่ทัน
<laughs> ไปแล้ววาย <laughs> ลาก่อย <laughs> บ๊ายบาย <laughs> พันนี่ก่อคน
นี่ไปพูดเป็นฮันนี่อะไรเงี้ย
เกาะตัวกลางหนึ่งตัว ก็บอกแล้วอย่าโหวตสีขาว ก็ไม่เชื่อพวกเรา แต่เชื่อพวกใจก็ยังเชื่อได้ <laughs> อันนี้ <laughs> บอกแล้วว่าคนมันเก่งอะฮะฟู่ นี่โอ้สกินเทพ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย